สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ผู้นิยมสะสมพระเครื่องทุกท่านนะครับผมวันนี้มีโอกาสได้เช่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยม ถ้าเป็นพิมพ์นิยมที่ออกวัดบางคลานปี24กว่าๆที่ทันหลวงพ่อเงินเสกนะครับอันนั้นจะหลัก10ล้านเลยนะครับหลายๆล้านนะครับก็เห็นซื้อขายกันมาแล้วนะครับวันนี้พามาชมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นตำนานของพิมพ์นิยมแล้วก็ถอดออกมาได้ เหมือนพิมพ์นิยมมากๆนะครับแล้วก็มีพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ในวัดท้ายน้ำนะครับเรียกว่ารุ่นช้างคู่นะครับนี่ ออกวัดท้ายน้ำนะครับปี26นะครับ และอันนี้พิเศษเป็นเนื้อเงินนะครับสร้างน้อยมากนะครับ 1,999 องค์นะครับนี่ มีสร้างด้วยกันนะครับ3เนื้อนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองทองผสมนะครับเนื้อนวะแล้วก็เนื้อเงินเอามีเนื้อทองคำด้วยนะครับผมแต่เนื้อทองคำหายากมากนะครับผมวันนี้ผมได้เนื้อเงินมานะครับแล้วก็มีสร้างด้วยกันจริงๆก็หลายหลายแบบนะครับมีทั้งเหรียญ ไข่นะครับหน้าหลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเดิมมีเหรียญเล็กหน้าหลวงพ่อเงินเป็นหลังเป็นช้างคู่นะครับแล้วก็มีพระผงนะครับมีหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับผมหลวงพ่อเดิมรุ่นช้างคู่นะครับผมวันนี้ผมได้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะนี่ใครที่อยากจะ สะสมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ผมอยากให้ลองมองรุ่นนี้ก่อนนะครับพยายามหาซื้อช้างคู่ดูให้เป็นนะครับก่อนที่จะไปเริ่มเล่นพิมพ์นิยม ที่ราคาหลายๆล้านนะครับเรามาเริ่มที่พระที่ยังไม่ค่อยแพงกันก่อนนะครับซื้อดูให้แม่นดูให้ชำนาญนะครับแล้วก็ค่อยไปไล่ดูพิมพ์ที่แพงๆนะครับ นี่อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับอย่างที่บอกครับถอดพิมพ์มาจากพิมพ์นิยมราคาหลัก10ล้านของเสี่ยเอียงของจังหวัดพิจิตรนะครับผม นะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินเวลาผมซื้อนะครับก็ธรรมชาติครับดูธรรมชาติเนื้อนะครับสีความเป็นเงินเก่านะครับก็จะมีดำๆบ้างเป็นเนื้อเงิน มีสามีลุงนะครับนี่แล้ว นี่ฮะรุ่นนี้เอกลักษณ์ของเขาก็คือจุดเจาะตูดแล้วก็อุดผงพุทธคุณนะครับนี่ฮะ เวลาผมดูนะครับดูคร่าวๆก่อนเลยผมก็จะดู นี่ฮะเวลาผมดูนะครับขั้นแรกเลยครับดูหน้าหลวงพ่อนะครับนี่หน้าหลวงพ่อจะเต็มอิ่ม ตาจะลึกนะครับเหมือนปีกหมวกแก๊ปเลยนะครับถ้าเห็นที่ตานะเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะใต้ตาจะลึกมากครับนี่ ถอดได้ชัดเจนมากครับคมลึกนะครับ ปากเป็นร่องจมูกสูงขึ้นมานี่จมูกโด่งสุดบล็อกเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะเห็นที่ตาไหมครับ ตาจะเป็นปีกหมวกแก๊ปออกมาเลยฮะทั้งซ้ายทั้งข้างซ้ายและข้างขวาเลยครับ นี่ครับนี่เป็นพิมพ์นิยมรุ่นช้างคู่นะครับผมปี 2526 ราคาเล่นหาก็หลายๆหมื่นอยู่แล้วนะครับ สภาพนี้ก็รับเข้าอยู่ตั้งแต่ 20,000 30,000 35,000 แล้วแต่เลยนะครับ นะแต่ตกลงเลยฮะอยากได้เท่าไหร่สวยประมาณไหนก็โทร คุยราคากันได้นะครับผม ต่อไปนะครับที่ผมจะดูหลักๆเลยนะครับผมชอบดูซอกแข้งตรงนี้นะครับนี่ฮะดูด้านข้างจะเห็นเลยว่า ลึกมากครับ นี่ฮะ ซอกแข้งระหว่างแข้งกับฐานนะครับจะเป็นหลุมลึกลงไปเลยฮะ เห็นไหมฮะ พิมพ์นิยมที่มีมือรองนั่งนะครับของแท้ๆก็จะลึกแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีความลึกลงไปนะครับนี่ ฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมดูเป็นประจำนะครับด้านขวามือเรานะครับด้านแก้มซ้ายขององค์พระนะครับ นี่ฮะจะมีกลมๆเป็นบุ๋มลงไปเห็นไหมฮะอันนี้ต้องมีทุกองค์นะครับผม นี่ในพระแท้ต้องมีทุกองค์นะฮะนี่ที่ปลายนิ้วผมเนี่ยนะครับ ที่เป็นบุ๋มลงไปนะครับ ทีนี้พลิกมาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะด้านหลังก็จะคมชัด ลึกมีมิตินะครับเห็นไหมฮะตั้งแต่สังฆาจีวรนะครับใบหูกลางออกมานะครับ นี่ฮะ และที่ผมดูอีกอย่างนึงก็คือตรงจีวรต่อซอกแขนนี่นะครับตรงนี้ก็จะลึกเหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ สุดท้ายแล้วก็มาดูที่ปาดตูด เหมือนกับพระหลายๆรุ่นที่มาจบที่ตูดเหมือนกันนะครับผม อันนี้จะเรียกว่าหล่อช่อในพิธีนะครับจะเห็นเดือยช่อนะครับรอบๆนะฮะเป็นเหมือนไข่ดาวนะครับแล้วก็มี เจาะตูดแล้วก็อุดผงพุทธคุณนะครับก็จะมีอุดทองเหลืองอุดเงินบ้างก็บางองค์ก็อุดทองเหลืองบางองค์ก็อุดเงินนะฮะอย่างองค์นี้อุดเงินนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จำรอยตะไบให้ดีนะครับตะไบเนี่ยจะมี2เบอร์ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีตะไบหยาบเนี่ยฮะเห็นไหมฮะทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีตะไบหยาบทุกองค์ทุกองค์พระนะครับของหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อเงินก็ตามนะครับจะมีตะไบในตูดเนี่ยครับ2เบอร์คือตะไบบุ้งหยาบๆเนี่ยนะครับแล้วก็ตะไบละเอียดนี่เห็นไหมฮะ ต้องมี2เบอร์ทุกองค์นะครับเนี่ยฮะตะไบบุ้งเพื่อตัดช่อนะครับตัดช่อเสร็จเอาบุ้งเก็บนะครับผมแล้วก็เอาตะไบละเอียดเนี่ยครับเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามเห็นไหมฮะ นี่ฮะก่อนที่เราจะไปเล่นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์ละเป็นล้านองค์ละหลายๆสิบล้านนะครับผมอยากให้ทุกคนดูพิมพ์ช้างคู่นะครับนี่อยากให้ทุกคนดูพิมพ์ช้างคู่ให้แม่นก่อนนะครับผมดูช้างคู่เป็นเมื่อไหร่นะครับค่อยขยับไปเล่นพิมพ์นิยมได้เลยนะครับผม นี่องค์นี้ก็ได้แบ่งมาจากเพื่อนสมาชิกเหมือนกันนะครับผมใครมีแบบนี้นะครับลองส่งไลน์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมส่งมาดูได้เลยนะครับรับเช่าหลักหมื่นนะครับผม นี่ ถ้าเป็นเนื้อทองคำหลักแสนอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ มีลองส่งมานะครับเนื้อทองเหลืองก็เล่นกันอยู่ 4-5 พันถ้าเป็นบล็อกแตกบล็อกแตกก็คือจมูกตรงนี้จะแตกลงมานะครับหาปากนี่เลยนะครับแตกจากดั้งลงมาปลายจมูกลงมาปากเนี่ยเรียกบล็อกแตกนิยมนะครับเนื้อเงินไม่ค่อยพบเจอนะครับจะเจอเฉพาะในเนื้อทองเหลือง เป็นหลักนะครับเนื้อทองเหลืองก็เล่นกัน 7-8 พันนะครับถ้าเป็นบล็อกแตกมีกล่องนะครับ ผมนี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขียนว่าหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่วัดท้ายน้ำโพทะเลจังหวัดพิจิตร23 มกราคม 2526นะครับนี่ฮะ พระเก๊นะครับก็มีเก๊ยันกล่องเลยนะครับอันนี้ต้องระวังนะฮะนี่เราดูกล่องเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ฮะด้านหลังเป็นเจ้าพญานะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า ด้านหลังเขียนว่าเจ้าพญานี่ครับ นี่ฮะด้านหลังเขียนว่าเจ้าพญานี่แล้วก็เบอร์โทรไม่ต้องโทรไปนะครับคงจะปิดไปแล้วล่ะ <laughs> นี่ฮะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เนื้อเงินจะอยู่คากล่องก็มีครับบางทีเจ้าของเขาก็ไปเลี่ยมใช้ก็อยู่นอกกล่องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่มีกล่องก็ ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเพราะกล่องบางทีก็หาซื้อหาประมูลได้ในราคา300 500ก็มีแบ่งประมูลกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมใครมีแบบนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับถึงบ้านเลยนะครับผม ราคาก็สตาร์ทให้ 20,000 25,000 30,000 อยู่แล้วนะครับผมแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยความเดิมนะครับถ้าสวยๆลุ้งขึ้น สวยๆนะครับก็สตาร์ทให้ 30,000 อยู่แล้วนะครับผม นี่ โอเคครับผมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับผมแล้วก็อย่าวันหน้านะครับอาจจะได้แบ่งปันพระเครื่องให้ผมนะครับก็ทิ้งเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม โอกาสหน้านะครับมีโอกาสได้รับใช้นะครับจะยินดีมากเลยนะครับผมไปเช่าถึงบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์มือจุดนะครับผม นี่ปี 2515 วัดบางคลานนะครับผมอันนี้ก็หลักแสนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกองค์วัดท้ายน้ำเคยทำชี้ตำหนิให้แล้วนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูง ปี 2515 เหมือนกันออกวัดท้ายน้ำอันนี้ก็เล่นหากันเป็นหมื่นนะครับหรือจะเป็นคอแอลนะครับผมอันนี้เล่นหาเป็นแสนอยู่แล้วนะครับผม ไอพิมพ์คอแอลปี 2515 มีโค้ดกิ่งดัง เล่นหากันหลายๆแสนอยู่แล้วนะครับผม อันนี้จอบใหญ่นะครับผมปี 16 นะครับมีจอบใหญ่ปี 2515 นะครับสภาพนี้ก็หลักหมื่น นะครับผมใครมีก็ส่งมาได้สวยๆแชมป์ๆซื้อเข้าหลักแสนอยู่แล้วนะครับผม มีวันนี้ได้มาจากสมาชิกอีกหนึ่งเหรียญคือเหรียญหลวงพ่อเงินพิมพ์ขวัญถุงปี 2515 นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ 30,000 20,000 รับซื้ออยู่แล้วนะครับผม อันนี้เคยทำ คลิปให้ดูแล้วครับเวลาเราดูนะครับเวลาเรา แยกเก๊แท้นะครับดูอย่างไรนะครับผม นี่ฮะขอบเป็นขอบประกบนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆบล็อกกระบอกนะครับเป็นขอบประกบแล้วก็เก็บลูกผ้านะครับขอบจะไม่มีรอยตัดจะเป็นเนียนๆอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะ เนี่ยสังเกตขอบจะเป็นเนียนๆเก็บลูกผ้านะครับผม นี่แล้วเราดูที่ 11 นาฬิกาตรงนี้นะครับจะเห็นรอยบล็อกประกบเลยนะครับผมเนี่ยด้านบนส่วนใหญ่นี่ฮะส่วนใหญ่จะเห็นตะเข็บรอยบล็อกประกบอย่างนี้นะครับแท้เลยครับผม ใครมีแบบนี้นะครับผม หลวงพ่อเงินหรือพระยอดนิยมต่างๆนะครับนี่เป็นเต่านะครับเต่านี้ก็ได้จากสมาชิกเหมือนกันสภาพนี้ก็ 20,000 กว่าบาทนะครับผมสภาพสวยๆก็ 30,000 40,000 ก็มีนะครับนี่ฮะอันนี้สภาพสวยๆ 30,000 กว่าบาท มีก็ส่งไลน์มาได้เลยนะครับผมนี่เป็นพระเหรียญยอดนิยมนะครับ นี่เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร2466นะครับผมหลวงปู่สุขเสกนะครับ นี่สภาพนี้ก็รับเข้านะครับ 200,000 อยู่แล้วนะครับผมสภาพนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนี่ฮะ ก็รับเข้านี่ช้างป้องนะครับผมเนื้ออัปปาก้า 20,000 กว่าบาท นะครับผมเอาเป็นว่าใครมีพระอะไรก็ตามแต่นะครับผมลองส่งมาดูได้ครับเผื่อได้ วิ่งไปหากันได้ไปรับใช้กันนะครับผมอันนี้เป็นเม็ดยาหลวงพ่อเงิน นี่อันนี้ย่อยๆครับราคา1,000 กว่าบาทนะครับเม็ดเล็กนิดเดียวเลยครับเท่าปลายนิ้วก้อยผมได้นะฮะอันนี้ก็เนื้อทองแดง1,000 กว่าบาทใครมีเนื้อทองคำ 4-5 หมื่นเหมือนกันนะครับเม็ดเล็กๆอย่างนี้ นะครับผม นี่เป็นเหรียญย่อยๆครับหลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเปลืองอันนี้ก็หลักหมื่นนะครับผมปี 2515 เอาเป็นว่าใครมี พระเครื่องนะครับนิยมหรือว่าเล่นหากันไหมอะไรยังไงก็ส่งมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมนี่ก็เป็นช้างคู่ที่ผมบอกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเดิม นะครับผมอันนี้รุ่นช้างคู่เหมือนกันออกปี 2526 วัดท้ายน้ำนะครับเหรียญนี้ก็อยู่ สภาพนี้ก็หลักร้อยครับ800ถึง 1,000 600 800 1,000 ประมาณนี้นะครับ ย่อยๆอย่างนี้ก็รับซื้อนะครับเผื่อใครมีนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครมีนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม ส่งมาได้เลยครับผมยินดีรับใช้นะครับใครอยากเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินทุนใครอยากเปลี่ยน บางคนเปลี่ยนศาสนาไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไรนะครับลองส่งมาให้ผมดูได้ทางไลน์นะครับผม เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวผมจะหา รุ่นที่เล่นหากันนิยมนิยมแล้วก็เป็นรุ่นที่หาไม่ได้ยากจนเกินไปทุกบ้านอาจจะมีนะครับเผื่อได้เอามาเปลี่ยนเป็นเงินสดกับผมได้นะครับผม โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ